ความกตัญญูนั้นเป็นคุณสมบัติของคนดี กตเวทีนั้นเป็นคุณธรรมแห่งผู้ที่มีใจสูง ผู้เช่นนั้นย่อมได้รับความสุขความเจริญและความสรรเสริญจากชุมนุมชน ไม่เพียงแต่คนดอก แม้แต่สัตว์เดรัจฉานบางตัวที่มีคุณธรรมเช่นนั้น ใครรู้เรื่องเข้าก็อดนิยมชมชอบไม่ได้ ตัวอย่างเช่นเรื่อง โคยอดกตัญญู หรือโคดำหรือโคกันหะ เรื่องราวนี้มีอยู่ว่า นานมาแล้วมีโคตัวหนึ่งสีกายดำ เมื่อยังเป็นลูกโคตัวน้อยๆอยู่ เจ้าของได้พาไปพักอาศัยณเรือนของหญิงแก่คนหนึ่ง แล้วก็ได้ตกลงกันว่า จะให้ลูกโคตัวเล็กนั้นเป็นค่าที่พัก เช้ารุ่งขึ้น เจ้าของได้จากไป ทิ้งลูกโคดำไว้ให้หญิงแก่เจ้าของเรือนนั้น หญิงแก่นั้นรักใคร่ลูกโคเหมือนบุตรของตน จึงได้เลี้ยงดูอย่างดียิ่ง ใครๆต่างก็พากันเรียกโคนั้นว่า ไอยิกาลกะหรือ ไอยิกากนหะ แปลว่า โคดำของคุณยาย กันหะนั้นเป็นโคที่เรียบร้อยเสงี่ยมเจียมตัว ไม่มีอาการแห่งสัตว์ดุร้าย ชาวบ้านและเด็กๆจึงชอบ พวกเด็กๆชอบจับที่เขาและห้อยโหนเล่น จับที่หูบ้าง จับที่คอบ้าง และก็ฉุดหางเล่นบ้าง ขึ้นขี่บนหลังบ้าง กันหะนั้นไม่เคยแสดงอาการรำคาญหรือว่าหงุดหงิดเลย มีแต่ความเมตตาปราณีต่อเด็กๆ ซึ่งมีร่างกายเล็กกว่าตนหลายเท่า เมตตาปราณีและความเสียสละนั้นเปี่ยมล้นอยู่ในใจของกันหะโคดำ กันหะเที่ยวไปหากินกับโคตัวอื่นๆในถิ่นเดียวกันประจำทุกวัน ใจก็คิดอยู่เสมอว่า แม่ของเราจนนัก แต่ไม่จนความรัก ท่านรักเราเหมือนลูก เลี้ยงดูเราด้วยความเหนื่อยยาก ทำอย่างไรหนอ เราจะได้ทำการรับจ้างอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ทรัพย์มาช่วยแม่ให้พ้นจากความจน ตั้งแต่นั้นมา กันหะก็รับจ้างเล็กๆน้อยๆ เช่น รับจ้างเขาลากเกวียนบ้าง ดูแลโคเล็กๆ ไม่ให้เที่ยวซุกซนในที่อันตรายบ้าง ต่อมาวันหนึ่ง ลูกพ่อค้าเกวียนคนหนึ่ง นำเกวียนประมาณห้าร้อยเล่ม มาถึงท่าน้ำที่ข้ามได้อย่างยากลำบาก โคของพ่อค้าเกวียนไม่สามารถที่จะลากเกวียนข้ามได้ โคเทียมเกวียนเป็นคู่ตั้งห้าร้อยเล่มติดต่อกันไป ไม่สามารถลากเกวียนให้ข้ามได้แม้เล่มเดียว ในขณะนั้น โคกันหะและโคของชาวบ้านอื่นๆหากินอยู่แถบนั้นไม่ไกลจากหมู่เกวียนเท่าใดนัก บุตรของพ่อค้าเกวียนเป็นคนฉลาดในการดูลักษณะโค เที่ยวเดินหาโคซึ่งหากินอยู่แถบนั้น เห็นโคกันหะแล้วรู้ได้ทันทีว่าเป็นอุสุภะอาชาไนยมีกำลังมาก สามารถลากเกวียนให้ข้ามท่าได้ จึงถามเด็กเลี้ยงโคว่า ใครกันหนอเป็นเจ้าของโคตัวนี้ เด็กเลี้ยงโคบอกว่า ในที่นี้ไม่มีเจ้าของ ถ้าต้องการจะลากเกวียนก็จงรับมันไปเถิด พ่อค้าเกวียนจับโคกันหะนั้นจูงไป แต่โคไม่ยอมเดิน คิดอยู่ในใจว่าจะต้องตกลงค่าจ้างกันก่อน พ่อค้าเองก็รู้ความประสงค์ของโคนั้น จึงสัญญาว่าถ้าลากเกวียนไปได้ ก็จะให้เงินเล่มละสองกระสาบ รวมเป็นพันกระสาบ เมื่อได้ฟังดังนั้น โคกันหะจึงยอมเดินไป แล้วก็ลากเกวียนทีละเล่ม ลากทีละเล่มด้วยกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ของตน ด้วยกำลังใจอันเข้มแข็งและแรงกตัญญูของโคกันหะ พ่อค้าเกวียนห่อทรัพย์ให้ห้าร้อยกระสาบแล้วผูกให้ที่คอ แต่โคกันหะรู้ว่าถูกโกงค่าแรงไปตั้งครึ่ง จึงไม่ยอมให้พ่อค้าไป โคนั้นยืนขวางทางเอาไว้ พ่อค้าจะหลบเลี่ยงอย่างไรก็ไม่ยอม พ่อค้าเกวียนรู้ว่าไม่อาจที่จะโกงค่าแรงงานโคตัวนี้ได้ จึงเพิ่มเงินให้ครบพัน ห่อแล้วแขวนคอให้ โคได้ทรัพย์แล้วก็ดีใจ รีบวิ่งเอาไปให้คุณยายที่เลี้ยงตนมา โคกันหะมีรูปร่างซูบซีด ตาแดงมาก เพราะต้องออกแรงลากเกวียนถึงห้าร้อยเล่ม คุณยายเห็นโคของตนอยู่ในลักษณะเช่นนั้น จึงถามพวกเด็กที่วิ่งตามมาว่า โคของฉันได้ทรัพย์ที่ไหนมา แล้วทำไมจึงตาแดงเช่นนี้ พวกเด็กเลี้ยงโคเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณยายทราบ คุณยายทราบแล้ว ไม่อาจกลั้นน้ำตาได้ด้วยปีติกับสงสารสารคนกัน ลูบศีรษะของโคอันเสมือนลูกของตนพลางกล่าวว่า แม่จะต้องเลี้ยงชีวิตด้วยค่าแรงของเจ้าด้วยหรือ ลูกรัก ทำไมเจ้าจึงยอมทนทุกข์ทรมานถึงป่านนี้ด้วยเล่า ดังนี้แล้วเอาน้ำอุ่นอาบให้ ทาน้ำมันให้ทั่วตัว กอดคอลูบศีรษะด้วยความรักใคร่ ฝ่ายโคเล่าก็ปลื้มใจหาน้อยไม่ ที่มีโอกาสได้เปลื้อง ผู้มีอุปการคุณต่อตนให้พ้นจากความยากจน พวกเด็กๆ น่าจะถือเอาเรื่องโคกันหะเป็นแบบอย่างนะครับ ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน แทนการเอาแต่เล่น แทนการเอาแต่เที่ยว ซึ่งยังคงความปลาบปลื้มใจให้แก่บิดามารดา หรือผู้มีพระคุณของตนอย่างยิ่ง นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี กตัญญูต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย รวมถึงแผ่นดินที่ให้ข้าวปลาอาหาร เลี้ยงเราจนเติบใหญ่ ได้ดิบได้ดี เป็นคนไทยควรมีความกตัญญูเป็นพื้นฐานในจิตใจนะครับ พบกันใหม่ในเรื่องเล่าตอนต่อไป สวัสดีครับ